ทำไมน้องชายถึงแข็งตัวตอนเช้า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ การแข็งตัวของน้องชายตอนเช้า หรือที่เรียกว่าการเคารพธงชาติ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า MorningErection เกิดจากกลไกตามปกติของร่างกายนะครับ จาก สาม ระบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเส้นเลือดนะครับ ระบบประสาท แล้วก็ระบบฮอร์โมนนะครับ โดยในตอนที่เรานอนนะครับ อยู่ในช่วงของการหลับลึกหรือเรียกว่า เร็ม sleep นะครับ ก็จะมีการกระตุ้นของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งจะเกิดการคลายตัวของหลอดเลือดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนในช่วงเช้านะครับ จนเกิดเป็นการแข็งตัวตอนเช้าเกิดขึ้นมา คราวนี้หลายคนก็สงสัยแล้วครับว่า MorningErection เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้ทราบกันว่าการเกิด MorningErection เกิดขึ้นทั้งจากระบบหลอดเลือด ระบบฮอร์โมน แล้วก็ระบบเส้นประสาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อทั้ง สาม ระบบนี้ทำงานได้เป็นปกติก็จะเกิดการแข็งตัวตอนเช้าเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นการแข็งตัวตอนเช้าเลยเป็นเหมือนตัวบ่งชี้เรื่องของความสมบูรณ์ในการแข็งตัวนั่นเองครับ คำถามต่อมาคือว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการเกิด MorningErection อันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือ สาม ระบบด้วยกันนะครับในร่างกาย ระบบแรกเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะครับ ระบบที่สองคือเรื่องของหลอดเลือดครับ และระบบที่สามก็คือเรื่องของระบบประสาทนะครับ ทั้งสามตัวนี้จะเกิดขึ้นเองนะครับ โดยมากจะเกิดขึ้นขณะที่คนไข้นอนหลับลึก หรือที่เรียกว่าช่วงนอนหลับแบบ เร็ม sleep นะครับ เกิดขึ้นประมาณ สามถึงห้า ครั้งตลอดคืนนะครับ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยที่ตื่นมาเราอาจจะบังเอิญมาเจอพอดี เราก็เลยเรียกว่าการเคารพธงชาตินั่นเองครับ